สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Northern Ireland Open ปี 2025 รอบคัดเลือกรอบ 2 หรือรอบ 96 คน แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม ผลแข่งประจำวันที่ 6 กันยายน 2568 มีดังนี้ครับ มี 2 โปรไทยลงแข่งด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเฮอกัวเฉียง เอาชนะเลียมเกรแฮม 4-0 เฟรม เฮอกัวเฉียงผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับเดวิด กิลเบิร์ต เฮริทาเฮียเอาชนะลู่เหาเทียน 4-3 เฟรม เฮริทาเฮียผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับแจ็คลิซาสกี้ ดีแลนเอมิลี่เอาชนะชื่อสี 4-3 เฟรม ดีแลนเอมิลี่ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับโจเยลง เดวิดเกรชเอาชนะกงเฉินจี้ 4-0 เฟรม เดวิดเกรชผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับจิงโจ้มหาปลัยเนลโรเบอร์สัน โอลิเวอร์ไลเอาชนะเหยาเพิ่งเฉิน 4-2 เฟรม โอลิเวอร์ไลผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับไคเลนวิลสัน ไรอันเดย์เอาชนะอลันเทเลอร์ 4-1 เฟรม ไรอันเดย์ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับแมทธิวเซล สกอตต์โดนัลสันเอาชนะแอนโทนีโควอสกี้ 4-2 เฟรม สกอตต์โดนัลสันผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับหูยี่เจ๋อ เทพชยาอุ่นหนูหรือ F นครนายก เอาชนะจูเลียนเลเคลิร์ก 4-3 เฟรม F นครนายกผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับโจโอคอนเนอร์ มาร์คเดวิสเอาชนะฟารัดอาจาอิบ 4-0 เฟรม มาร์คเดวิสผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับจางอันดา เอียนเบิร์นเอาชนะแซนเดอร์สันแลม 4-2 เฟรม เอียนเบิร์นผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับฉลามหิน มาร์คเซลบี้ จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะโจนาสลู 4-0 เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับหมอปลาสจวตบิงแฮม มาร์ตินโอโดเนลเอาชนะแซมเคลกี้ 4-2 เฟรม มาร์ตินโอโดเนลผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับแจ็คโจนส์ แดเนียลเวลส์เอาชนะซันนี่อาคานิกหรือซันนี่สายล่อฟ้า 4-3 เฟรม แดเนียลเวลส์ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับหยวนซื่อจุน ลานยูฮาวเอาชนะไมเคิลโฮล 4-2 เฟรม ลานยูฮาวผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับคริสเวกลิน เสือบึ้งมาโกฟูเอาชนะเจมี่โจนส์ 4-2 เฟรม มาโกฟูผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับทอมฟอร์ด เด็กโหดสแตนโมดี้เอาชนะลีแอนอีแวน 4-0 เฟรม สแตนโมดี้ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ ผู้ชนะผ่านเข้ารอบ 64 คน แพ้ตกรอบรับเงินรางวัล 1,000 ปอนด์ ต่อไปเป็นตารางแข่งประจำวันที่ 7 กันยายน 2568 รอบคัดเลือกรอบ 2 หรือรอบ 96 คน แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรม เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16.00 น.เริ่มกันที่คู่แรก หลงเจอห่วงพบกับเลียมพูเลน แอนโทนีแม็กกิลพบกับอเล็กซานเดอร์อุเซนบาเคอร์ หลิวฮงยูพบกับเชิงกาไหว ฟานเฉินยี่พบกับอาตามินชิดชิน ต่อไปช่วงเวลา 19.00 น. แมทธิว สตีเวนพบกับสตีเฟน ฮอเวิร์ด อิสพริสิงห์ชาดาพบกับชางปิงยี่ ล็อบบี้วิลเลียมส์พบกับหวงเจียหาว ดวนโจนส์พบกับหลุยฮิตโคตต่อไปช่วงเวลา 4 ทุ่มตรง ลูก้าเบรเซลพบกับเลียมเดวิส แซ็กซัวตี้พบกับเฟอร์กัสควิน โรเบิร์ตมิลกินส์พบกับแพทริกวีเลน เบนวูลัสตันพบกับมาเตอุสบารานอฟสกี้ ต่อไปช่วงเวลาตี 1แอรอนฮิลพบกับเกาหยาง เดวิดลิลลี่พบกับลีโอนครารี ดิกกี้วอร์เดนพบกับแอชลีย์ฮูกิน จอร์แดนบราวน์พบกับมิเชลแมน อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุด เซนจูรี่เบรก 134 แต้ม ซันนี่อาคนิกหรือซันนี่สายล่อฟ้า รับชมสนุกเกอร์ให้สนุกขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ